白板，
ไม่ออกให้เลยอะเฮ้ย
二条，3倍，
เออเอายังไงอะ
5倍，红中，
เออ15แล้วสอง24,000
哈哈，
เออเอาดิ
5倍。
อะไรจัดด้วย เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกมเส้นทางไงมาจอนะครับผม วันนี้เราจะมาทุนที่100 บาทนะครับผมแล้วก็มากระสูตรเหมือนเดิมนะครับผมมากระสูตรแป๊บนึงเก็บน้ำก่อนตารางการจ่ายก็
点吧，
จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
我等的花都谢了。
คร่าวๆคร่าวๆกันก่อนนะครับผม ตารางการขายจะเป็นคร่าวๆนะประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับผม
好歹让我吃一个嘛。
มา เริ่มกันเลยดีกว่าแล้วผมเรามาทุนแค่100เราเริ่มเป็นที่5ไปก่อนแล้วครับผม30ทีไปก่อนเลยอะ30ทีชิวๆเบเบกันไปก่อนเทอร์โบไป
5条。
เทอร์โบไปครับผม
8万，
东园一点红。
2倍，白板，
5条。
ค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไป
3倍，
2条。
2倍，
ว่าสมัครยุทธใหม่มาแล้วทำไมแบบ
前
ทำไมไม่แตกเหมือนในคลิปเลยนะผมก็เดี๋ยวจะมาบอกสูตรนะผมว่า
2倍，
เข้าเลยเว้ย มาครับผม ไป ไป
红中，4倍，6倍，2倍，
2条。
เออ
4倍，
เออ
6倍，2倍，
2条。
ยาวไปยาวไป
4倍，
前奏。
6倍，
40โอเค
2倍，8万，4倍，
เราถือว่าอุ้ยควายมาจัดควายมาจัดนะผม
10倍，8万，
2条。
10倍，
บึ้มบ้าซัมเบ้กันอยู่นะบึ้มบ้าซัมเบ้กันอยู่นะผม400โอเค
2倍，
ไม่ออกเลย เอาละทีนี้ไม่ออกเลย
2条。
4倍，红中，
เอาละเราต้องเริ่มเข้าสู่แล้วแหละผมดูทรงแล้วนะถ้าว่าจะต้องเริ่มเขาต้องเริ่มเข้าสู่แล้วแหละถ้ามันจะไม่ออกขนาดนี้ มาครับผม เราต้องแบบว่าขยับกันแล้วนะครับผมเราก็ต้องดูสูตรกันนิดนึงวายมาอย่างนี้สวยงาม มาครับผมกดอย่างนี้นะครับผมไป5ทีนะครับผม5ทีเท่านั้นนะครับผมเข้าสูตรนะ5ทีนะครับผม อ้าวเฮ้ยจะเข้าเลยเหรอ ว่าจะเข้าสูตรซะหน่อยแต่เข้า scatter ก่อนโอเค โอเคโอเค2ทีงั้นไหลไปเลย ไปกันครับผม
四倍，
二条，
六倍，两倍，
二条，
เอาแล้วครับผม
四倍，
เอาแล้วครับผม
六倍，两倍，
ฮึบ
四倍，两倍，四倍，
二条，
六倍，两倍，
ฮึบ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  ไม่ออกเลย ไม่ออกเลยนะครับผมไม่ออกเลยนะครับผมขออนุญาตเพิ่ม bet เลยแล้วครับผม แม่ ไม่ออกเลยนะครับผม10ทีตาม step 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผมแม่ ไม่ออกให้เลยเฮ้ยไปครับผม
白板，两倍，
ไม่ออกให้เลยอะเฮ้ย
三倍，
เออเอายังไงอะ
五倍，红中，
เออคูณ5แล้วคูณ2 24,000
哈哈，
เออเอาดิ
五倍，
เอาไหลจัดด้วยโอ้ยก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมแล้วไว้เจอกันที่ใหม่สำหรับนี้ See you goodbye ครับผม